สวัสดีค่ะ ช่อง Ray Channel วันนี้นะคะ วันนี้เป็น episode 4ไม่อ้วนแบบไม่ต้องอดนะคะ ก็คือวันนี้ก็คือแบบอันนี้คือสันในหมูนะ พี่เลเอาไปหมักกับเกลือนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้อบไร้น้ำมันนะคะตู้ทอดไร้น้ำมันนะคะ มันก็จะแห้งๆแบบนี้นะแล้วพี่เลก็จะใส่นี่ค่ะ โยเกิร์ตบัลแกเรียนะคะ นี่ตัวนี้นะให้ดู 0% นะคะ fat 0% อ่ะ มา ใส่เลย เป็นน้ำจิ้มนั่นแหละนะคะ ก็จะมีวันนี้ก็จะมีไข่ต้มด้วยนะ ไข่ต้ม3ฟอง อย่างนี้คงไม่อดหรอกเนาะ <laughs> อย่างนี้ไม่เรียกว่ากินน้อยใช่ไหม อย่างนี้ก็เรียกว่ากินเยอะนะ เยอะมากด้วยนะ แล้วก็นี่นะคะ ก็คือมันเป็นนมเปรี้ยว พี่เลกินนมเปรี้ยวนี่ บีทาเก้นนะคะ น้ำตาล 2% ล้างคอกันละ มาค่ะจัดเลย ก็จะมีกาแฟดำนิดนึงไว้ล้างคอตอนที่ทานเสร็จนะ มาจากผักก็วันนี้ก็มีเยอะแยะเลยที่พี่เลชอบก็คือนี่นะคะพริกหวาน แล้วก็กระเจี๊ยบสดนะคะแล้วก็มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะแล้วก็มีอะโวคาโดนะคะ จากน้องสาวนะคะ ส่งมาจากสวนเลย โอ้โห ดีงาม ลูกใหญ่มากนะคะ มาเราได้อาหารหนึ่งมื้อ มื้อใหญ่ๆเลยนะคะ แบบนี้อยู่ท้องแน่นอนค่ะ มาค่ะ มาทานกัน ที่พี่เลเห็นคือพี่เลชอบแบบให้มันแบบดูแห้งๆนิดนึงอะค่ะ จะให้ฉ่ำน้ำก็ได้นะ เพราะว่าก็ใช้พี่เลใช้วันนี้ไปใช้ไฟ200นะคะ แล้วก็ใช้15นาทีออกจะแห้งนิดนึง เมนูที่อยู่บ้านแล้วทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่อ้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ ผักโปรตีน ทานของให้มันอยู่ท้องนะคะ เลือกหมูก็เลือกหมูที่ไม่มีไขมันนะคะ แต่เวลาเราเอา ไปย่างหรือว่าเอาเข้าตู้อบเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะเอามันหรือว่าจะเอาแบบว่านุ่ม กรอบนอกจะเอาแบบ ชุ่มชื้นนุ่มๆหรือว่าเราจะแห้งๆของพี่เรย์ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความชอบ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์แพงๆ ไปซื้อนู่นซื้อนี่มาลดมันลดไม่ได้นะคะ มันอยู่ที่ปากเราเนี่ยค่ะแล้วกินยังไงมันออกมาอย่างนั้น ลืมบอกไปเมื่อกี้ก็คือกาแฟดำนะคะไม่ใส่น้ำตาล ดื่มแบบนี้เพื่อล้างลำไส้ด้วยนะคะ บางคนถ้าไม่กินก็ใส่น้ำตาลไปก่อนก็ได้นิดนึง แต่ใส่เยอะ คนอายุรุ่นเราแล้วเขาก็พยายามให้ลดน้ำตาลแล้วอะค่ะ อาหารพี่เรย์อย่างที่บอกนะคะก็คือ หมักแค่เกลือ เกลือสีชมพูนะคะ แล้วก็ ซื้อของมาก็แบบเป็นกิโลนะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ แบ่งเป็นชิ้นๆ เอาเกลือมาทานะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงซิปล็อก แบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ เข้าช่องฟรีซไว้ แล้วก็ มื้อไหนเราจะทาน แล้วก็เลือกออกมาหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็เอามาทำอาหาร มันก็จะได้อาหารที่แบบว่า สดใหม่อะค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดแล้วก็อยู่บ้านกันเยอะมากนะคะ ก็ต้อง พยายามดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากักตัวปุ๊บ <laughs> ฉันแพ้โควิดอีกแล้ว ฉันอ้วน อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ อ้วนไม่อ้วนไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่มันคือว่ามันอยู่ว่าสุขภาพเราต้องดีแค่นั้นเองนะคะ โอเค วันนี้พี่เรย์แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้พี่เรย์ก็ขอฝากกดตามกดฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดชอบพี่เรย์นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ